สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันเช่นเดิม แล้วก็เดี๋ยววันนี้พาชมบอนสีด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วหนูฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปหนูก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ มีอ่าปลายทางเหมือนเดิมค่ะ เก็บปลายทางได้นะคะ สามารถสั่งแล้วก็รอรับที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ โทรมาหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ หรือว่าถ้า ท่านใดสะดวกโอนนะคะ ก็มีโอนเหมือนกันนะคะ ได้ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางคิดเท่ากันเลยนะคะ ทั้งสองแบบค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ สามสิบ บาทนะคะ ไม่ว่าจะสั่งกี่ต้นก็ สามสิบ นะคะ เหมาให้ค่ะ ก็ตอนนี้อย่างที่รู้กันค่าส่งมันขึ้นนะคะ แต่หนูยังให้เท่าเดิมนะคะ ค่าจะส่งโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีกระถางสี่นิ้วมาเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมกระถางสี่นิ้วแล้วก็พาชมต้นแม่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นปีกนางฟ้านะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ ปีกนางฟ้า โทนขาวนะคะ ก้านจะออกนะคะ สีเข้มๆนะคะ บางคนเรียกสายบัวนะคะแต่หนูชอบเรียกว่าก้านดำๆนะคะ ตัวนี้ ราศีพฤษภนะคะ ตัวนี้จะมีเม็ดออกชมพูแดงด้วยนะคะ เป็นบอนกาบค่ะ ราคาต้นละสองร้อยบาทนะคะ ราศีพฤษภอันนี้ก็จะเป็นเทวกรรมลังรักนะคะนี่ค่ะ ถ้าแบบนี้กัดมาแล้วก็จะมีไซส์หนึ่งร้อยแบ่งอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ แบบกัดแล้วนะคะ เริ่มกัดมาแล้วค่ะ มันกัดได้เต็มกว่านี้อีกนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากนี่ค่ะ ที่ถ้ากัดแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะกัดมาอีกนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นหนุมานจอหนนนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ ต้นใหญ่มากจริงๆนี่ค่ะ น่าจะเกินไม้บรรทัดแล้วนะคะ บางต้นนะคะ ตีไปว่าไซส์หนึ่งไม้บรรทัดนะคะกัดสีเรียบร้อยต้นละห้าสิบค่ะหนุมานจอถนนจะเส้นใบออกขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กัดพื้นออกแดงค่ะ อันนี้สุดปรารถนานะคะ สุดปรารถนาก็เป็นไม้กัดสีเช่นเดียวกันกัดเยอะค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่แล้วหนูขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เพิ่งเจอต้นเดียวเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะอ่าอันนี้มันจะเป็นแพ็คคู่นะคะ เป็นหนุมานออกศึกนะคะ อยู่กระถางเดียวกับกุมภกันนะคะ ตับรามเกียรติ์เหมือนกันเลย ต้นใหญ่นะคะนี่เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะมีอยู่ อ่าสองต้นในกระถางเลยนะคะ หนูให้ไปอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ คุ้มมาก มันจะมีแพ็คคู่แบบนี้จะมีอยู่สองต้นนะคะค่ะ อีกกระถางหนึ่งก็จะเป็นกระถางนี้นะคะ ก็เป็นหนุมานออกศึกอยู่กับอ่ากุมภการเหมือนกันนะคะ ให้ไปต้นละแปดสิบนะคะ มีสองกระถางเท่านั้น เพชรเจ็ดสีนะคะ ถ้าใครรับต้นนี้ต้นนี้ก็ด่างมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะกัดสีมาแล้วด้วย อันนี้หนูขออยู่ที่หกสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ ดารารายนะคะ ดารารายก็เป็นไม้สวยค่ะ แล้วก็แบบทรงดีนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สังเกตได้ว่าใบมันจะดกนะคะ ดาราราย อันนี้ทวีลาบนะคะ หน้าม่วงนะคะ ตัวนี้จะหน้าม่วง เราจะกัดเม็ดชมพูมาเริ่มกัดแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทวีลาบหน้านี้สวยมากนะคะ แจ่มมากนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยค่ะ นี่ค่ะ สาวโพธารามนะคะ ไม่ได้มาดูหลายวันเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ อันนี้มีแบ่งสามห้านะคะ แล้วก็มันเป็นไม้ที่แข็งแรงมากนะคะ มีแบบทักมากลับมาหาหนูเรื่อยเลยนะคะ เพราะว่ามันมันสวยนะคะ แล้วก็พี่ๆได้ไปอ่ะส่วนใหญ่มันจะแบบ อีกไม่กี่ใบมันก็ใกล้จะกัดแล้วนะคะ เพราะว่าต้นที่ส่งมันก็ต้นใหญ่แล้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มีแบ่งสามสิบห้าบาท ถ้าใครชอบโทนขาวนะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะสามสิบห้าบาท แล้วก็เลี้ยงง่ายค่ะ ใส่กระมังรองน้ำนอกตู้แบบนี้ได้เลยนะคะสาวโพธารามค่ะ นกน้อยนำโชคนะคะ ตัวนี้ยิ่งยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ นี่นะคะ อันนี้หนูมีแบ่งกระถางสี่นิ้วอยู่ที่หกสิบบาทนะคะสำหรับนกน้อยนำโชคนะคะ อันนี้มันจะเป็นใบที่ผิวๆนะคะ แล้วก็ใบจะไม่ใหญ่เท่าพันธุ์อื่นๆนะคะ เขาจะใบแบบไม่ใหญ่มากค่ะตัวนี้นะคะ สวยมากแบบใบมันจะน่ารักน่ารัก แต่ว่าใบมันชอบออกมาเยอะนะคะ ใบดกนะคะ นกน้อยนำโชคค่ะตัวนี้แพ็คคู่แบบนี้ก็มีนะคะ เป็นกุมภการอยู่กับขุนศรีโคชคงนะคะสำหรับคู่นี้ให้ไปอยู่ที่ราคา นะคะ ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทแล้วกันนะคะ คู่นี้ค่ะ สวยมาก เนี่ยค่ะ ทรงใบคล้ายๆกันเลย มันเป็นแบบทรงใบยาวเหมือนกันนะคะ นี่เดี๋ยวหนูจะพามาดูตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นที่ อะไรอ่าเลี้ยงนอกตู้เหมือนกันนะคะ เอาหญ้าออกแป๊บหนึ่งนะคะ คือก็จะหล่อน้ำใส่กระมังไว้นะคะ หรือว่ามีอะไรที่ขังน้ำได้ค่ะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ อันนี้บางอันก็ถาดบางอันก็กระมังนะคะ ตัวนี้คือพญาพันวังนะคะ ใครชอบโทนแดงนะคะ ตัวนี้สวยมาก ยิ่งโตยิ่งกัดสวยค่ะ ตอนเด็กมันอาจจะยังไม่กัดแจ่มขนาดนี้ มันจะค่อยๆกัดมาเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะสำหรับพญาพันวังนะคะ ขอบใบก็ผิวๆด้วยนะคะ อันนี้ที่ให้ลงหัวคือพญามัจจุราชนะคะ ใบแข็งมากค่ะ สังเกตดูอันนี้หนูไม่ได้หล่อน้ำเลย ถ้าจะให้ลงหัวนะคะ ต้นมันจะยิ่งแข็งไปใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้แต่ว่าใบมันจะไม่ดกนะคะ สังเกตดูอันนี้คือเตรียมให้เขาลงหัวให้เขาทิ้งใบนะคะพญามัจจุราชจะมีแบ่งกระถางสี่นิ้วนะคะ อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าใครสนใจ มันจะแดงเงาเงาเลยนะคะ ตอนเด็กนะคะ แล้วก็โตมันจะเข้ม ขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะคะพญามัจจุราชหายากค่ะ อันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดิแบบที่ไม่ด่างนะคะ ตัวเก่าสวยมากนะคะ ตัวนี้ต้นละห้าสิบบาทนะคะ ต้นใหญ่แล้วใบเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ คุณสีโคชคงนะคะ เริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ ในบางใบตัวนี้มีแบ่งสามห้าค่ะ ทรพาทรพีนะคะ ตัวนี้อยู่ตับรามเกียรติ์นะคะ เป็นบอนเก่าหายากอีกหนึ่งตัวนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะทรพาทรพี แก้วโกเมนนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แก้วโกเมนสวยมากนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ก็จะมีต้นแม่ให้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ยค่ะ หนูลงไปคลิปก่อนหน้านี้ วันนี้ถ้าเมื่อคืนฝนมันจะย้อยเม็ดนะคะ ถ้าถ่ายไม่ทันก็เดี๋ยวจะแปะคลิปที่แล้วไว้ให้นะคะ เป็น อี พี สามร้อยยี่สิบสี่ นะคะ อี พี นี้จะเป็นคลิปที่ สามร้อยยี่สิบห้า นะคะ จดชื่อไว้ได้เลย แล้วก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม นะคะ หรือว่าถ้าใครแบบว่าอ่าไม่สะดวกอ่าบางบางท่านนะคะ ต้องแบบว่า อ่าตอดมาก็ได้นะคะ แบบว่ามันเสียตังค่าโทรศัพท์ใช่ไหมคะ ก็ตอดมาให้หนูโทรกลับได้นะคะ โอ้นางรากสดต้นนี้สวยมากค่ะต้นนี้หนูขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นางรากสดต้นนี้ค่ะ ก็แจ้งว่าต้นในคลิปได้นะคะ ถ้าใครอยากได้ต้นในคลิปนะคะ แต่ไซส์นี้จะมีต้นเดียวนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้พญาสุรเสนนะคะ ก็เริ่มกัดมาแล้วค่ะ ตัวนี้ทำกอสวยนะคะ ใบมันจะตกพุ่มดี ตัวนี้มีแบ่งห้าสิบบาทค่ะสำหรับพญาสุรเสนพญาพานทองนะคะพญาพานทองกระถางสี่นิ้วก็จะอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกระถางสี่นิ้วนะคะ จดชื่อไว้ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะพญาพันวังนะคะ ก็จะเริ่มเริ่มกลับมาแบบนี้ค่ะ ยิ่งโตมันจะยิ่งแจ่มนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันเช่นเดิม แล้วก็เดี๋ยววันนี้พาชมบอนสีด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วหนูฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปหนูก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ มีอ่าปลายทางเหมือนเดิมค่ะ เก็บปลายทางได้นะคะ สามารถสั่งแล้วก็รอรับที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ โทรมาหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม นะคะ หรือว่าถ้าอ่า อ่าท่านใดสะดวกโอนนะคะ ก็มีโอนเหมือนกันนะคะ ได้ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางคิดเท่ากันเลยนะคะ ทั้งสองแบบค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ สามสิบบาทนะคะ ไม่ว่าจะสั่งกี่ต้นก็ สามสิบ นะคะ เหมาให้ค่ะ ก็ตอนนี้อ่าอย่างที่รู้กันค่าส่งมันขึ้นนะคะ แต่หนูยังให้เท่าเดิมนะคะ ค่าจะส่ง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีกระถางสี่นิ้วมาเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมกระถางสี่นิ้วแล้วก็พาชมต้นแม่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ เริ่มกันที่ไม้ม่วงเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไม้สีออกม่วงๆนะคะ ใบหยิกๆค่ะ ตัวนี้เหมือนช่อดอกไม้สีม่วงเลยนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าม่วงจรัสสกุลนะคะ ม่วงจรัสสกุลให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาท ต้นใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ไม้ม่วงมันจะมีไม่กี่ตัวนะคะที่เป็นบอนสีม่วงนะคะ ก็น้อยค่ะ พวกม่วงมงคล ม่วงจรัสสกุลอ่าอาจจะมีม่วงเจริญอีกตัวหนึ่งแต่ม่วงเจริญจะไม่แจ่มขนาดนี้นะคะ มีน้อยมากนะคะสำหรับไม้ม่วงนะคะ อันนี้ยักษ์กุมภกันนะคะ ตัวนี้ก็จะโทนใบยาวนะคะ จะเห็นได้ว่าเริ่มกัดลายมาแล้วนะคะ กุมภกันมีแบ่งอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ก็ทำพุ่มสวยค่ะ ถ้าใครแบบอยากได้ไปปลูกเป็นพุ่มเป็นกอนะคะ นกน้อยนำโชคนะคะ นกน้อยนำโชคเป็นไม้ที่ใบดกแต่กอดีนะคะ ตัวนี้ให้ไปหกสิบบาทค่ะ นกน้อยนำโชคนะคะ นี่นพเก้านะคะ นพเก้าก็จะมีแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะคะ นพเก้าเป็นไม้ของน้องนะคะ น้องหนูเขาเป็นคนซื้อแม่พันธุ์เข้ามาในสวนนะคะ ตัวนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทค่ะ กระถางสี่นิ้วนี่ค่ะ ใครชอบแบบว่าชื่อมงคลนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าสิริโชคนะคะ ใบแข็งมากแล้วก็จะกัดออกโทนชมพูนะคะ อันนี้เริ่มกัดมาแล้วค่ะ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ สิริโชคนะคะ มีอยู่ประมาณ สองกระถางนะคะสองกระถางเริ่มออกมาแล้วค่ะ กระถางสี่นิ้วนะคะ ชื่อสิริโชคค่ะอ่าตัวนี้สวยมากค่ะ ใครชอบโทนชมพูนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าเพชรจินดานะคะ ตัวนี้เสน่ห์ของเขาอีกอย่างหนึ่งคือตอนโตมีหูเยอะมากนะคะ หูใต้ใบนะคะ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับ อ่าเพชรจินดานะคะ ตัวนี้ มหาราชค่ะ ตัวนี้เป็นไม้ป้ายบอนเก่านะคะ ค่อนข้างหายากแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับมหาราช นี่ค่ะ สวยมากป้ายชมพูนะคะ อันนี้จังหวัดอะไรไม่แน่ใจค่ะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นใบกลมค่ะ ต้นแม่หนูเห็นเหมือนมันจะกระเด็นอยู่นอก อันนี้เดี๋ยวหนูพาไปชมอีกทีว่าใช่หรือเปล่า โอ้ใช่จริงๆด้วยค่ะ อันนี้มันกระเด็นมาออกอยู่นอกกระถางนะคะ ขึ้นอยู่ที่ดินค่ะ นี่ต้นแม่เขานะคะ เป็นจังหวัดค่ะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีแบ่งหนึ่งร้อยบาทค่ะ ใบกลมนะคะ มันทนมากเลยนะคะ ไม่รู้เขามาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนแรกถ้าจำใครจำได้นะคะ ตรงนี้หนูวางกระถางไว้แต่เป็นลูกไม้สีเข้มๆอะค่ะ ออกโทนม่วงๆดำๆนะคะ นี่ค่ะพอเพิ่งขึ้นงอกมาใหม่ น่าจะเป็นจอมค่ะ ติดมากับดินนพเก้าแผงนะคะ จะอยู่ที่ต้นละสามสิบห้าบาทนะคะ หรือเขามีชื่อแล้วนะคะ ชื่อว่านพศูนย์นะคะ ตัวนี้ อันนี้บอนเก่าค่ะ ไม่มีชื่อนะคะ เป็นโทนแดงๆนะคะ เม็ดจะมีออกขาวออกชมพูด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไปสามสิบห้าบาทเช่นเดียวกันนะคะ บอนเก่าไม่ทราบชื่อค่ะ บอกบอนเก่าสีแดงก็ได้นะคะ ตัวนี้ แก้วมังกรนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เปิดๆค่ะ นี่นะคะ หนูให้ดูใกล้ๆเลย ตัวนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะ วันนี้จะเป็นกระถางสี่นิ้วนะคะ พี่ๆลองเทียบดูอ่ากับกระถางสี่นิ้วที่บ้านได้นะคะ บางทีมันอาจจะแบบเป็นภาพใกล้นิดนึงนะคะ เพราะว่าหนูอยากให้เห็นลายใบชัดๆนะคะ บอกราคาไปทุกอย่าง ตัวนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะสำหรับแก้วมังกรค่ะ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่ามัจฉานุนะคะ ตับรามเกียรติ์นะคะ ตัวนี้ทรงมันจะสวยมากเวลาทำพุ่มนะคะ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ มัจฉานุเผื่อใครเก็บแบบว่าตับรามเกียรติ์อยู่นะคะ อันนี้น่าสวยมากค่ะ เขามีชื่อว่าบางใหญ่นะคะ บางใหญ่ก็จะมีแบ่งต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะสำหรับบางใหญ่นะคะ อันนี้ไก่อัมพันธ์ค่ะ ไก่อัมพันธ์มีแบ่งห้าสิบบาทค่ะ ไก่อัมพันธ์นายทองเหม็นนะคะ มีแบ่งต้นละหนึ่งร้อยตัวนี้อยู่ตับวีรชนนะคะ ใบผิวๆค่ะ สีแดงๆนะคะ อันนี้จะเป็นมรกตสยามนะคะ แบ่งไปต้นละห้าสิบบาท ตัวนี้เป็นแบบเขียวเปิดนะคะ เขียวเปิดเขียวอ่อนเขียวเข้ม ขอบใบผิวนะคะ แล้วก็จะกัดเม็ดสีแดงแบบนี้นะคะ ตกพุ่มสวยเหมือนกันนะคะต้นละห้าสิบค่ะ สัจธรรมนะคะต้นละสามสิบห้าบาทค่ะสำหรับสัจธรรมนะคะ ใบแข็งมาก ตัวนี้ชื่อว่ารัตนบุรีหรือว่าบางท่านก็เรียกว่าพญาไกรสอนสิงหราชนะคะ ตัวนี้ให้ไปแปดสิบบาทค่ะ เดี๋ยวจะกัดสีมานะคะ สวยมาก กุมภกันนะคะ สวยมากเลยต้นละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ กุมภกัน สีเบญจรงค์น้ำทองนะคะ ถ้าใครรับต้นนี้หนูขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่มันจะกัดสีมาด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ กัดโทนออกชมพูนะคะเนี่ยค่ะ นกน้อยนำโชคนะคะ มีแบ่งต้นละหกสิบนะคะ สวยมากเนี่ยค่ะ เวลาอยู่เป็นพุ่มนะคะ สวยมากเลย ข้างๆกันนะคะธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วมีแบ่งต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ตัวนี้มหัดไทยนะคะ ใครชอบไม้โทนเข้มๆนะคะ เม็ดชมพูตัดกันสวยมาก ตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยค่ะ มหัดไทยอันนี้เทพอัสดงนะคะ นี่มันชอบขังน้ำนะคะ เพราะว่าหมูใบเกยกันเลยนะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ สวยมากเข้มๆนะคะ แล้วก็ใบแข็ง อันดามันนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันดามันนี่ค่ะ สวยมาก อันนี้เมืองจันทร์นะคะ เมืองจันทร์หายากค่ะตัวนี้นะคะ ใบแข็งมาก ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางสี่นิ้วค่ะ อันนี้สีลำพูนนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท หน้าออกส้มๆค่ะ อ่ะอันนี้แพ็คคู่มาอีกแล้ว เทพธิดาอยู่กับหนุมานออกศึกนะคะ นี่ มีสองต้นเลยในหนึ่งกระถางนะคะ ตัวนี้หนูขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสองสองต้นในกระถางเลยค่ะ นี่ผ้าไวยนะคะต้นละห้าสิบบาท ตัวนี้แดงยันก้านเลยนะคะ นี่ถ้าเป็นสีเบญจรงค์น้ำทองที่แบบไม่ด่างนะคะหนูให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาท มันจะเป็นทรงใบยาวนะคะ แล้วก็กัดชมพูนะคะ กัดได้ทั้งใบเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปเจ็ดสิบค่ะ ชื่อว่าสีเบญจรงค์น้ำทองนะคะ ถ้าสีเบญจรงค์เฉยๆจะเป็นไม้กัดแดงนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะนี่ค่ะ เทพอัสดงสวยมากต้นละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ใบแข็งมากนะคะ ตัวนี้ใบใหญ่ค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยนางรากสดต้นนี้นะคะ มันป้ายมาใบใหม่ป้ายใบเดียวนะคะ หลอดกำลังมา ตัวนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะ ถ้าใครรับตัวนี้ก็แจ้งได้ค่ะ นำโชคนะคะ ใบกลมม่องเลย ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะนำโชค อ่าโทนแดงนะคะ เลิศมงคลค่ะ ตัวนี้ยิ่งยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ นี่เป็นพุ่มดีมาก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าเลิศมงคลค่ะ ก็นะคะพี่ๆถามกันมาว่าจำชื่อได้ยังไงนะคะ บางทีอ่าหนูอยู่กับเขาทุกวันนะคะ บางทีก็อาจจะมีต้นที่ลืมไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้นางรากสดนะคะนี่อันนี้นางรากสดแผงต้นละห้าสิบบาทค่ะ ลูกไม้นี่ค่ะ ลูกไม้มหาเฮงนะคะ ตัวนี้ต้นละห้าสิบนะคะ สีสวยมากนะคะ ม้ากันทกะนะคะนี่ค่ะ ต้นละสามสิบห้าค่ะม้ากันทกะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ใบแปลกโทนเข้มนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทค่ะทรงดูใบนะคะ แปลกกว่าคนอื่นนะคะ มันจะออกแนวแบบใบพัดใบกลมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสัจธรรมนะคะต้นละสามสิบห้าบาทค่ะ ก็อันนี้เป็นตาละแม่กุสุมานะคะ โทนชมพูอันนี้ให้ไปต้นละสามสิบห้าบาทเช่นเดียวกันนะคะลูกไม้มหาเฮงนะคะ สีกาญจนาภิเษกนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ กระถางสี่นิ้วนะคะ อันนี้ก็ใช่ค่ะสีกาญจนาภิเษกนะคะ อันนี้มหาราชานะคะ มหาราชาต้นละห้าสิบบาทค่ะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ ม้านะคะ ตัวนี้ม้าสีหมอกนะคะ สีแปลกกว่าเพื่อนต้นละเก้าสิบบาทค่ะ ม้าสีหมอกใครชอบใบไผ่สีเหลือบนะคะ สวยมากตัวนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับต้นนี้เนี่ยค่ะ มีจำนวนอยู่นะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ เป็นไม้ผ่านะคะ สวยมาก อันนี้เพชรมณฑลนะคะ ใครชอบโทนแดงนะคะ ตัวนี้ก็สวยใบแข็งเป๊ะเลยนะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ เม็ดแบบนี้ค่ะ มันจะค่อยๆกัดมาเรื่อยๆนะคะ แต่เม็ดมันจะสีเดียวกับพื้น มันอาจจะแบบแยกไม่ออกเท่าไหร่นะคะ พื้นมันจะออกแดงๆนะคะ เม็ดมันก็ออกโทนเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้มีแบ่งแปดสิบบาทค่ะภูพิงนะคะสำหรับภูพิงก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะ อยู่ที่กระถางสี่นิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะภูพิงเป็นไม้ป้ายบอนเก่านะคะ สวยมากเนี่ยค่ะ นี่อันนี้มัจฉานุนะคะ ที่หนูบอกมันเป็นพุ่มสวยดีนะคะ อันนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยนะคะสำหรับมัจฉานุนะคะ แล้วก็กอนี้นะคะ นี่นกวายุพักนะคะ เหมือนมันกอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ นี่อันนี้ก็มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะสำหรับต้นกระถางสี่นิ้วนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากนะคะ บางทีมันถ่ายได้ไม่ทั่วถึงนะคะ ก็เห็นอันนี้ แต่ว่าอันเนี้ยมันหมอบเขาอยู่ เศรษฐีสุพรรณนะคะ ถ้าแสงไม่พอมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ปกติแล้วมันจะกัดชมพูนะคะ ตัวนี้เศรษฐีสุพรรณเริ่มมีออกแล้วนะคะ แบ่งไปอยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะ แต่ยังไม่ชมพูขนาดนี้นะคะ อันนี้มันอยู่ใต้เขาเมื่อกี้เห็นไหมคะ หนูควักออกมาจากใต้เขาเลย คือมันชอบแสงนะคะ ไม้ตัวนี้ชอบแสงมากนะคะ ชายชนก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะมีตั้งแต่ไซส์หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะนะคะ บริเวณนี้บางทีหนูข้ามไปอาจจะเป็นลูกไม้นะคะเพราะว่าบางทีลูกไม้เนี่ยมันต้องผ่าแบบต้นต่อต้นเลยเพราะว่าถ้าเขาเรียกอะไร ลูกไม้อะมันเหมือนไม้ตัวหนึ่งที่แบบ เจ้าเหมือนต้นแม่แบบนี้ค่ะบางทีมันเขาเรียกอะไรถ้าผ่าไม่ได้แยกไว้มันก็จะไม่รู้นะคะว่าแม่มันต้นไหนนะคะ โอ้อันนี้ก็สวยมากอันนี้เป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ นี่อันนี้ต้นแม่สิริโชคค่ะสวยมาก นี่อันนี้มีแบ่งหนึ่งร้อยนะคะสำหรับต้นลูกสิริโชคนะคะที่หนูให้ดูกระถางสี่นิ้วไปนะคะสวยมาก นี่ค่ะ ยามนนะคะหนูมีหน้าเดี๋ยวหนูดูก่อนหนูมีหน้าไหนเนาะมีหน้านี้ค่ะหน้านี้มีแบ่งห้าสิบบาทนะคะพญามนเม็ดสีชมพูค่ะทีๆเลยนะคะมีแบ่งห้าสิบค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็นกวายุพักนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นซูสีไทยฮาวนะคะก็มีแบ่งห้าสิบบาทเท่ากันค่ะสวยมาก อันนี้เป็นไก่ทองประเสริฐนะคะไก่ทองประเสริฐแบบป้ายก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะยิ่งโตยิ่งสวย นะคะตอนเด็กๆมันจะทรงประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นนกวายุพักรวมกออยู่กับกวนอูนะคะนะคะกวนอู กวนอูก็จะโทนแดงนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคาสามสิบห้านะคะสำหรับกวนอูนกวายุพักจะโทนชมพูนะคะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทค่ะ อันนี้สวยมากนะคะ อันนี้คือนกสดายุนะคะเนี่ยค่ะยิ่งโตมันจะยิ่งสวยนะคะตอนเด็กๆมันแบบเป็นแค่นะคะเห็นลูกข้างล่างไหมคะเป็นแค่เขียวจุดแดงนะคะสวยมากยิ่งโตยิ่งสวยแล้วก็ทรงใบสวยเป็นเอกลักษณ์ใบแข็งนะคะนี่ถ้าหนูไม่แน่ใจว่าต้นลูกยังมีหรือเปล่าถ้ามีแบ่งไปที่เก้าสิบบาทนะคะก็จะเป็นเนี่ยค่ะตอนเด็กๆประมาณนู้นนะคะนี่อันนี้คือตอนโตสวยมากนี่ไก่สุดสงวนนะคะไก่สุดสงวนก็มีแบ่งสามห้าค่ะมันจะกัดไส้กลางแบบนี้นะคะจะกัดไม่เต็มใบนะคะสำหรับไก่สุดสงวนมันจะเว้นขอบเขียวนะคะตอนเด็กๆก็เขียวทั้งใบนะคะตัวนี้จอมทัพนะคะใครชอบแบบ ไม้เก่าๆนะคะตัวนี้นี่ค่ะจอมทัพมีแบ่งสามสิบห้าบาทนะคะสำหรับจอมทัพจะออกโทนน้ำตาลนะคะนี่ค่ะ นายดอกรักนะคะนี่ มันจะกัดชมพูได้ทั้งอันนี้เลยนะคะตัวนี้มีแบ่งแปดสิบบาทค่ะนายดอกรักตับวีรชนตอนเด็กจะเป็นสีขาวนะคะโตจะกัดชมพูแต่ใช้เวลานิดนึงในการกัดค่ะตัวนี้ต้องใจเย็นๆนะคะสำหรับพันนี้นี่ใบช็อตสั้นไปอีกแล้วค่ะอันนี้คือทองสำริดนะคะ นี่ค่ะทองสำริด นี่สวยมากทองสำริดนะคะนี่สวยเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็กระถางสี่หนูไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะคะถ้ามีอยู่ก็จะเช็คให้นะคะแต่กระถางหกนิ้วยังมีอยู่อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ นี่ต้นแม่เขาค่ะกัดสีสวยนะคะทองสำริดเป็นไม้แบบโบราณเลยนะคะตอนเด็กมันจะออกเขียวๆนะคะ นี่ค่ะตาละแม่กุสุมานะคะ จะมีแบ่งสามสิบห้าบาทนะคะสำหรับตาละแม่กุสุมานะคะ เป็นโทนชมพูค่ะ สวยมากนี่ค่ะนางสวะหะนะคะนี่มันจะกัดมาเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ใช้เวลานิดนึงแต่โตสวยมากนะคะ นางสวะหะมีแบ่งสามสิบห้าค่ะค่ะ อันดามันพอใหญ่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ นะคะ ตอนโตนะคะนี่วันนี้หนูมีแบ่งกระถางสี่นิ้วด้วยนะคะต้นละหนึ่งร้อยค่ะสีสาครนะคะ ตัวนี้ต้นละห้าสิบบาทค่ะ สีสาครนี่ค่ะ กระถางหกนิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝันตัวนี้ก็ด่างมาแล้วนะคะ ป้ายสวยมาแล้ว อันนี้หนูขอกระถางละสามร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ดารารายนะคะ ตัวนี้เป็นกระถางหกเผื่อใครอยากได้นะคะสำหรับกระถางนี้หนูขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้หนุมานอมมะพานะคะ จะเห็นได้ว่าเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ นี่บอนเก่านะคะ ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อขุนสามชน ตัวนี้ต้นละห้าสิบค่ะ แล้วก็ข้างๆกันตัวนี้เป็นกวนอูนะคะ กวนอูก็มีแบ่งสามสิบห้าบาทนะคะ พญานาคราชนะคะ พญานาคราชต้นละแปดสิบค่ะ สวยมากเป็นบอนกาบค่ะ กัดลายมาแล้วด้วยนะคะ ริมขอบฟ้านะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ริมขอบฟ้า อันนี้จะเป็นกำแพงแสนนะคะ จะมีกระถางสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่สามสิบห้าบาทค่ะ ค่ะอันนี้ก็หลวงราชเสน่หานะคะนี่ค่ะ วันนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็จะขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์อะไรก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ คลิปเก่าๆก็ยังสามารถย้อนดูได้นะคะ ถ้าต้นไหนมีจำนวนเดี๋ยวหนูจะเช็คให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ วันนี้ฝนตกแล้วค่ะ ฝนมาแล้วนะคะ ขออนุญาตลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะพาไปชมบอนสีสวยๆอีกนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่กดติดตามแล้วหนูขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ